สวัสดีครับอาจารย์ดุ่มครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะครับ อัปเดตภาพรวมของดอลลาร์ index นะครับ XAU บิทคอยน์ แล้วก็ อีเทอเรียมนะครับ อันดับแรกดูดอลลาร์ index ก่อนนะครับ ดอลลาร์ index วันนี้ก็ปรับขึ้นมานะครับ ถ้าเราดูใน Time Frame Daily นะ สังเกตว่าเขาขึ้นมา ถ้าผมวัด Fibo ไว้นะ High ตรงนี้นะครับ Low นี้ชุดที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ ติดอยู่แนวประมาณ เก้าสิบสามจุดสามแปดเก้า นะครับ ในสำคัญของภาคค่ำอยู่นี่นะ ถ้าเขาพุ่งกลับไปทาง เก้าสิบสามจุดเจ็ดสามศูนย์ เนี่ยนะครับ มันจะเอฟเฟกกับตัวทองคำนะ ทองคำน่าจะย่อลึกลงมา แต่ตอนนี้นะครับ เหมือนเขาจะถอยลงมานิดนึงนะครับ ทองคำน่าจะเด้งสำหรับคนที่ติดไปตั้งแต่ภาคบ่ายนะครับ ถ้าเขาเด้งกลับไปให้ แนะนำว่าปิด buy ส่วนที่ถึงต้นทุนต้นทุนก่อนนะครับ เพราะว่ามีโอกาสจะเด้งเพื่อจะลงต่อนะครับ ระหว่างเราเทรดเนี่ยนะครับ ถ้าเราดูดอลลาร์ index ประกอบกับการเทรดทองคำจะดีนะนะครับ ถ้าถ้าดอลลาร์เขาพุ่งแรงๆขึ้นทางนี้นะครับ ทองคำน่าจะปรับทิศทางลงนะครับทีนี้เราดูทองคำกันครับ ทองคำในภาพใหญ่นะครับ Time Frame Daily อธิบายตั้งแต่ High ก่อนหน้านะครับ หนึ่งแปดสามสี่ นะครับ Low ก่อนหน้า หนึ่งหกแปดหก นะครับ ลักษณะการเด้งขึ้นมาแล้วก็พักลึกนะครับ ลักษณะพักลึกนะครับ ถ้าตราบใดที่ไม่หลุด หนึ่งหกแปดหก ลงมา ภาพมันจะเป็นการย่อนะครับ มันเป็นการย่อลงมา ซึ่งนัยสำคัญของภาคค่ำคือนะครับ หนึ่งเจ็ดสี่สอง โดยประมาณนะ ถ้าหลุดลงมาก็จะลงมาทาง หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า นะครับ ถ้าใคร sell มาต้นทุนดีๆ ลองถือลุ้นมาทาง หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า นะครับ ทีนี้ในภาพปัจจุบันเนี่ย เมื่อตอนบ่ายเนี่ยเขาเด้งกลับไปนะครับ ภาพเมื่อเช้าก็เด้งกลับไปนะครับ แล้วก็ไปติดตรงประมาณ หนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง นะครับ ในภาคบ่าย แล้วก็ย่อลึกลงมานะครับ เดี๋ยวถ้ามันหลุด low มา มันจะลงนะครับ ทีนี้เราไปดูใน time frame ที่เล็กลงนะครับ เปลี่ยนไปดูสักหนึ่งชั่วโมง เราจะเห็นว่า low ก่อนหน้า high ก่อนหน้าอยู่นี่นะ ผมถอยมาแบบนี้นะครับ ตรงนี้คือ low นะครับ ตรงนี้คือ high นะครับ ลองวัดสัดส่วนดูนิดนึงนะครับ high low ตอนที่เขาลงมาลึกๆเขาเด้งน้อยนะครับ มันเด้งไม่ผ่านในสำคัญนะครับ มันจะลงมาลึก ผมอธิบายแบบอักษรนี้นะครับ ชุดที่ลงมาเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นนะครับ นับหนึ่งนับสองแบบนี้ได้นะครับ นับสามชุดนี้นับสี่นะ ชุดนี้มีโอกาสนับห้านะครับ ลงมาได้ ถ้ามันหลุดหนึ่งเจ็ดสามสามเจ็ดลงมาเนี่ยมันจะลงนะครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าอย่างนั้นภาพตรงนี้ขึ้นไปวันศุกร์นะครับ แล้วก็ย่อลงมา แล้วก็เด้งไปเมื่อเช้าวันจันทร์เนี่ยนะครับ จนถึงภาคบ่ายเนี่ย อันนี้เป็นชุด rebound แล้วมันจะลงต่อนะครับ สมมติว่าเขาจะลงต่อเราจะวัดลงแบบนี้นะครับ ในภาพใหญ่เท่าเท่าข้อมูลที่เรามีนะเราเขียนแบบนี้ครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ทิศทางลงแบบนี้นะครับ เราก็จะวัดลงแบบนี้นะครับ ผมรู้ สาม รู้ สอง นะ ผมจะมาวาง ผมจะวางตรงนี้นะครับ ถ้ามันลงมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือลงแบบนี้นะ ถ้าลงมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะลงมานี่นะ หนึ่งเจ็ดสามหก นะครับ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ หนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง เลยนะครับ ทิศทางลงนะ แต่ตอนนี้เหมือนเขาจะเด้งใช่ไหมครับ ไอชุดที่เด้งเนี่ย ถ้ามันไม่ผ่าน หนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง ค่ำนี้นะ สำหรับคนที่ติดอยู่โซนนี้นะครับ ติด buy เขาเด้งให้นะครับ ถ้าถึงทุนปิดก่อนนะครับ มันอาจจะต้อง sell ลงมาแล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้เราอาจจะมองว่ามันเป็นการเด้งเพื่อจะลงต่อนะนะครับ ถ้าผมวัด high low ชุดนี้ไว้นะครับ แล้วภาคค่ำเนี่ยเขาเด้งให้นะ มาทาง ห้าสาม นะครับ ห้าห้า หรือ ห้าเจ็ด เนี่ยนะครับ แล้วไม่ผ่าน high เดิมนะครับ เรา sell นะนะครับ แล้วก็ถ้ามันเบรกผ่าน high เดิมไป หนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง อันนี้เรา stop loss นะ เพราะเราผิดทางนะครับ แต่มันสั้นๆ แต่ถ้าถูกทางมันลงลึกนะครับ มันจะลงมาทางเนี่ยครับ หนึ่งเจ็ดสามหก หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ หนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง นะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง นะครับ ถ้าใครมีฐานะแล้วก็เด้งไปให้ เราปิดนะครับสำหรับคนที่ฐานะนะครับ รอ sell นะ รอ sell ถ้ามันไม่ผ่าน หนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง นะครับ รอ sell ลงมาทีนะครับ หรือว่าถ้าใคร buy ไปแล้ว เราดูว่ามันเด้งผ่านไม่ผ่านผ่านหรือเปล่า ถ้าไม่ผ่านเนี่ยอาจจะต้อง take profit นะ เพราะมันจะลงลึกได้นะครับ ด้านล่างเราก็ตี trend line ไว้เส้นหนึ่งนะครับ เราก็ตี low ถึง low แบบนี้นะครับ ถ้าหลุดลงมารอบหน้าลงนะครับ อันนี้ไอเดียของตัว XAU นะครับ มองว่าชุดนี้เด้งนะครับ ถ้าไม่ผ่าน high มันจะลงนะนะครับ ทิศทางลงนะครับ ดูทีนะ ก็คือว่าถ้าหลุดลงมาก็คือ สามสิบหก นะครับ สามศูนย์สองสอง นะครับ หรือว่า หนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง นะครับ ทิศทางลงทางนี้นะครับ อันนี้ส่วนของ XAU นะครับ ถัดมานะครับ เรามาดู Bitcoin กับ Ethereum นะครับ Bitcoin กับ Ethereum ใน Time Frame Day นะครับ วันนี้เด้งนะครับ วันนี้เด้ง สังเกตว่าถ้าเรามองใกล้ๆเนี่ยนะครับ มันมียก มีการยก low ขึ้นมานะ นะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วก็ยก low เมื่อ เมื่อวันอาทิตย์นะ แล้วก็จะเด้ง คือถ้าโดยปกติเวลาแบบนี้นะครับ เขาขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ย่อมาแบบนี้นะ ชุดนี้มันจะขึ้นทิศทางขึ้นนะครับ แม้ว่ามันจะมีย่อบ้างนะ แม้ว่าจะมีย่อบ้าง แต่ว่าถ้าดูรูปการแล้วเนี่ยนะครับ มันมีโอกาสจะขึ้นไปทิศทางประมาณนี้ครับ นะครับ ก็ถ้ามันขึ้นเท่ากันนะ มันมีโอกาสขึ้นมาทาง สี่หมื่นสี่พันสองร้อย ครั้งนะครับ สี่หมื่นห้าพันสามร้อย นะครับ สี่หมื่นหกพันสามร้อย นะ ทิศทางขึ้นนะครับ เพราะว่าดูแล้วเป็นการยก high ยก low นะนะครับ แต่ถ้ามันขึ้นมาแนวตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านในเดิมเนี่ยนะครับ มองว่ามันเป็นการเด้งก่อนนะนะครับ เทรดสั้นๆก็ย่อ buy นะครับ คาดว่าย่อ buy นะครับ ทีนี้อันนี้ใน time frame day นะ เราไปดูในภาพย่อยนิดนึงนะครับ ตอนนี้ถ้าเราจะย่อเราก็ไปวัดใน time frame เล็กๆนะ สักหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นว่าเขาเคลื่อนที่ประมาณนี้นะนะครับดูอีกทีนะครับ อันนี้ low นะครับ ขึ้นมาหนึ่งชุด ลงเด้งลงนะ ชุดนี้เขาพยายามขึ้นเนี่ยนะครับ ถ้าถ้าเราจะ buy ตอนนี้นะครับ ก็วัดย่อไว้ก่อนนะครับ หาจังหวะ ตอนที่เขาพักลงมายกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเขาลงมาทาง สี่หมื่นสามพัน นะครับ หรือว่า สี่หมื่นสองพันหกร้อย นะครับ หรือว่า สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อย เนี่ย ถ้าเขาลงมาให้เนี่ย อาจจะเป็นจังหวะรับ buy ก่อนนะครับ ถ้าไม่หลุดเพราะว่าภาพมันจะเป็นแบบนี้ครับ แล้วมันจะไปทิศทางแบบนี้นะ และมีโอกาสจะ new high สูงนะครับ new high ผ่าน high นี้นะครับ target target มันก็จะประมาณนี้นะ เวลาเวลาเราวัดนะครับ มันเป็นชุดเด้งแต่ว่าเนื่องจากว่าคริปโตเนี่ยมันมันเคลื่อนที่ไวนะครับ เวลาลักษณะการเคลื่อนที่ไวเนี่ย มันเป็นการเด้งก็จริงแต่ว่ามันก็วิ่งไกลเหมือนกันนะนะครับ ลักษณะถ้ามันผ่านตรงนี้มาอีกที สี่หมื่นสี่พัน นะครับ มาทาง สี่หมื่น สี่หมื่นห้าพัน เลยนะนะครับ ก็เขาวิ่งทีละ หนึ่งพัน เหรียญสบายๆนะใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับ ถ้าถ้าเรา buy ข้างล่างนะ แล้วลองถือมา take profit ตรงนี้นะครับ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ สี่หมื่นหกพัน นะ ถ้าไกลกว่านั้นนี่ครับ สี่เจ็ด สี่เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ นะ สี่แปดสองศูนย์ศูนย์ นะครับ ทิศทางขึ้นนะครับ ก็มองว่าย่อ buy น่าจะน่าจะมีโอกาสกว่านะครับ อันนี้ส่วนของ บี ที ซี นะครับ ส่วนของ ETH นะ ETH คล้ายๆกันนะครับ ในภาพของ Time Frame Day นะ ก็เคลื่อนที่ลงมานี้ลงมานะครับ ยก low ยก high ยก low ยก high นะครับ อันเนี้ยขึ้นหนึ่งชุดแล้วก็พักลงมา เด้งพักลงมา ตอนนี้เราเทรดอยู่ตรงนี้นะครับ สนใจตรงนี้พอนะครับ อธิบายตั้งแต่ low นี้ไปนะครับ ก็จะเห็นว่าคล้ายๆกันนะครับ มีการยก high ยก low นะนะครับ high ก่อนหน้าอยู่นี่นะครับ ลงมาก่อนยก high ยก low ยก high คือมันลักษณะมันจะเด้งแบบนี้นะครับ แต่ว่าจะยังไม่ทำจุดสูงสุดใหม่ตรงเหนือตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าเราวัดตรงนี้นะครับ high ก่อนหน้านะครับ low ตรงนี้เขาเด้งมาแล้วประมาณ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ติดย่อลงมา แต่ถ้าดูตรงนี้นะเขาขึ้นมา แล้วเขาย่อมาแบบนี้นะ มันมีโอกาส new high ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ถ้าเขาย่อลงมานะครับ แต่รับ buy นะ โอกาสที่จะขึ้นไปทางนี้ครับ โอกาสขึ้นไปทางนี้นะนะครับ ก็ตอนนี้ถ้าเราวัดแบบนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ย่อมาแล้วนะครับ แล้วก็เด้งมา แปดสิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวเขายืนเหนือแนว สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ เขาจะขึ้นมาตรงนี้อีกทีนะครับ สามพันสองร้อยหกสิบ นะครับ ทิศทางขึ้นนะนะครับ ทีนี้ในภาพย่อยๆเนี่ย เราก็ไปดูใน time frame day ว่าภาพมันเป็นการย่อลงมานะครับ แต่ถ้าเราจะรับ buy สั้นๆเนี่ยนะครับ เราเปลี่ยน time frame ไปดูสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เห็นว่าเขาก็ย่ออยู่นะครับ เวลาย่อเราก็ใช้ low ก่อนหน้า high ก่อนหน้านะครับลักษณะก็ถ้าเขาจะย่อจริงๆเขาจะลงแบบนี้ครับ ลงเด้งแล้วก็จะลงทางนี้นะนะครับ แนวที่จะรับได้ก็ประมาณสัก สามพัน นะครับ สองพันเก้าร้อยสิบ สองพัน เก้าร้อยห้า นะนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะลงถึงไหนมันมันขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าลงมาเนี่ยมันจะได้เปรียบกว่าคนอื่นนะครับ เราอาจจะรับตั้งรับ buy นะ แบ่งไม้ buy ก็ได้นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็น buy หนึ่งนะครับ buy สอง buy สามเนี่ยนะครับสามแนวนี้แหละ เราสะสม buy ได้นะครับ เพราะเราคาดหวังว่าเดี๋ยวเขาจะขึ้นไปตามภาพใหญ่ที่ผมว่าได้ดูเมื่อกี้ นะครับ สรุปว่านะครับตัว ETH เนี่ย ระยะสั้นเนี่ยนะครับอาจจะมีพักลงมาก่อนนะ แล้วก็ถ้าพักลงมาแนวพวกนี้นะครับ ใกล้ๆ สามพัน สองพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ หรือว่า สองพันเก้าร้อย เนี่ยอาจจะต้อง buy นะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสจะขึ้นไปก่อน นะครับ เดี๋ยวถ้ามันขึ้นไปถึง target นะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับหน้าเป็น sell ค่อยว่ากัน แต่เบื้องต้นเนี่ยมองว่าจะย่อเพื่อจะขึ้นต่อนะนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ